งบ 100 คีบตุ๊กตา 3 ที่ ที่ที่ 1 บิ๊กซีสายไหม ที่ที่ 2 นัดสายไหม ที่ที่ 3 อเวนิวสายไหม เหรียญพร้อมแล้วครับ ลุงพลจะพาน้องกลับบ้านได้กี่ตัว ตามมาเลยครับทุกคน ที่แรกบิ๊กซีสายไหม ลุงพลคีบตู้ตรงแคชเชียร์นะครับ ตั้งงบไว้ 5 เหรียญ เหรียญแรกบรรจุกระสุน ลุยครับ ลุงพลเล็งสีชมพูนะครับ ใกล้มุมปล่องนั่นแหละครับ ที่นี่เป็นตู้ทิ้ง ตู้ถม ตู้ลาก ตั้งรอบไว้ที่ 30 เหรียญ เวลาคีบ 20 วิต่อรอบครับ ตู้นี้กดล็อกจังหวะ 2 ได้ด้วยนะครับเนี่ยครับล็อกแบบนี้ขึ้นสวยตั้งแต่เหรียญแรกเลย มีลุ้นแล้วครับ มาลุ้นกันต่อเหรียญที่ 2 ครับ เหรียญแรกมาดี เหรียญที่ 2 จะเป็นยังไงครับ ขอเล็งหน่อยนะครับ เล็งเรียบร้อยกดล็อกเป็นไงวืดครับ โอ้ยมาลุ้นกันต่อเหรียญที่ 3 กับลุงพลครับ น้องตั้งขาชี้ฟ้าแบบนี้ถือว่ายากนะ นอนตะแคงขนานขอบปล่องยังง่ายกว่านะทุกคนว่าไหมครับ มาครับเล็งเรียบร้อยแล้วครับ กดล็อก 2 โอ้ขึ้นสวยครับ ทุกคนนี่นอนแบบนี้แหละเข้าทาง มาครับมาลุ้นกันต่อเหรียญที่ 4 เล็งไปที่ซอกคอล็อก2ต่อ1ขึ้นมาหลุดซะงั้นครับ เสียดายนิดเดียวเองครับ เหรียญที่ 5 แบบนี้ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ทุกคนเพราะว่าหัวน้องเลยขอบปล่องมาแล้วครับ แค่คีบแบบนี้ครับกดล็อก2แบบนี้ก็เรียบร้อยครับชูดน้องกลับบ้านสำเร็จครับใน 5 เหรียญ ก็เรียบร้อยครับสำหรับภารกิจที่ 1 ครับ นี่ก็น่ารักจังเลยเอาไปฝากน้องเฟรมครับ ไปครับลุงพลยังเหลืออีก2ที่นะครับกับงบ 5 เหรียญที่เหลือ เดี๋ยวไปนัดสายไหมกันต่อเลยครับ ถึงแล้วครับนัดสายไหม เดี๋ยวลุงพลจะคีบตู้เล็กตู้นั้นแหละครับไปครับพอดีเห็นน้องนอนเลาะขอบปล่องแบบนี้ครับก็เลยจัดไปครับตู้นี้ ไม่รู้จะโดนล่อซื้อหรือเปล่านะครับมาดูกันครับ1เหรียญครับเกยป่องแบบนี้ไม่น่าพลาดนะครับที่เหลือก็ขาแล้วครับถ้าขาอ่อนแรงก็บายแล้วครับมาครับลองดูครับขาไวมากทุกคนแล้วก็กด2ก็ไม่ได้อ่อนแรงสุดๆแบบนี้ก็ลาละครับไปอเวนิวสายไหมต่อครับทุกคนถึงแล้วครับที่ที่3ครับตลาดอเวนิวสายไหมครับลุงพลมาเห็นน้องตู้หนึ่งครับในตำแหน่งที่น่าลุ้นเลยครับนี่แหละครับตัวสีชมพูเนี่ยแหละครับ ที่นี่กับงบ4เหรียญครับจะได้เพิ่มอีกกี่ตัวมาลุ้นไปกับลุงพลเลยนะครับเดี๋ยวแลกเหรียญก่อนครับเหรียญที่1เหรียญที่2เหรียญ3เหรียญ4เรียบร้อยครับมาครับกับงบ4เหรียญสุดท้ายครับ ที่ตลาดอเวนิวสายไหมลุงพลจะพาน้องกลับบ้านเพิ่มได้อีกไหมตัวนี้แหละครับสีชมพูเนี่ยแหละครับเหรียญแรกเริ่มเลยครับจัดไป ตู้ท่าที่นี่ต้องเล็งแบบลุงพลนะครับเพราะว่าลากจากท้ายตู้ไม่มาครับขาโยนทิ้งครับเนี่ยครับเล็งขาเฉียดๆป่องแบบนี้ครับโอ้เสียดายครับแต่หลุดคอไม่เป็นไรครับเหรียญ2ลุยต่อครับ เพื่อนๆสังเกตขาให้ดีนะครับลุงพลจะเอาขาขวาเนี่ยทะแยงกับมุมของป่อง แล้วก็แกนกลางเฉียดๆมุมป่องแบบนี้ครับ แต่ลุงพลกดไวไปนิดนึงครับล็อกไม่เต็มก็เลยหลุด มาลุ้นต่อเหรียญ3ครับจะพาน้องกลับบ้านได้ไหมครับเหรียญนี้เพื่อนๆสังเกตขานะลุงพลจะตั้งแบบนี้นะครับขาขวาบนทะแยงมุมกับมุมป่องแล้วก็กดล็อกแบบนี้ครับแล้วก็จะชูดน้องกลับบ้านได้ในแบบนี้แหละครับทุกคนสรุปตัวนี้ลุงพลใช้3เหรียญนะครับพาน้องกลับบ้านได้ครับ นี่แต่ลุงพลยังเหลือเหรียญนึงครับตู้ข้างๆชำเลืองไปเห็นครับสีชมพูตรงมุมป่องเห็นไหมครับ นอนอยู่ในระยะทำการครับน่าตัวนี้แหละครับ ตัวนี้ดูนะเหรียญสุดท้ายลุงพลครับ จะจัดน้องกลับบ้านเพิ่มได้ไหมครับมาดูกันครับสังเกตขาให้ดีนะครับทุกคนนี่ครับตั้งแกนกลางให้เฉียดมุมป่องแบบนี้นะครับขาขวาทะแยงมุมป่องตั้งให้ได้แบบนี้นะครับเมื่อเล็งสำเร็จแล้วก็อย่าลืมกดล็อก2ด้วยนะครับแบบนี้ครับ แล้วก็ชูน้องลงป่องได้สำเร็จครับเหรียญเดียวก็บินได้เหรียญสุดท้ายก็บินมาครับมาเล่นที่นี่อย่าลืมตั้งขาแบบที่ลุงพลแนะนำนะครับโอกาสชูตลงป่องค่อนข้างสูงครับสรุปงบ100ตะเวนคีบ3ที่ลุงพลพาน้องกลับบ้านได้3ตัวขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย